Everybody fucking jump!
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวที่ไหนโอลิน
ไปเที่ยวที่สวนน้ำ
ไปเที่ยวที่สวนน้ำอยู่เขาใหญ่นะฮะไม่ใช่ เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่วันนี้เรา นะฮะวันนี้เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่นะฮะเป็นทริปครอบครัวนะฮะ ก็ไปกันเยอะ ไปกันประมาณ5คันนะครับ ก็ประมาณ20กว่าคนนะฮะ ประมาณนั้นแหละครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการจอดรออยู่ปั๊มปตทนะฮะ ก็รอ พวกป้าๆพี่ๆมาถึงกันแล้วก็เราก็จะออกเดินทางกันต่อนะฮะรอให้คนเข้ามาครบก่อนแล้วเราค่อยออกเดินทางกันต่อนะฮะอยากจะถ่ายวิวสวยๆแล้วก็ถ้าแวะตรงไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบหนึ่งโอเคไป นี่ก็จะเป็นรถของ ครอบครัวเรานะฮะคันนี้คันหนึ่งแล้วก็กระบะคันสีเทานู่นคันหนึ่งนะฮะแล้วก็คันนี้เลยที่เราจะใช้เดินทาง ไปที่เขาใหญ่นะฮะโอเค ตอนนี้เราก็ได้มา รอกันอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าว่า เราจะออกเดินทางกันตอนไหนหรือไปกันยังไง เดี๋ยวเราจะ มากลับมาอีกทีโอเค นี่ฮะตอนนี้ก็รถได้เข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นรถ นี่เลยคันสี ส้มๆคันนั้นนะฮะตอนนี้ก็มีอยู่1 2 3แล้วก็4คันของเรานะฮะ นี่ เหลืออีกคันนึงนะฮะเหลือคันของป้าผมเองนะฮะเหลืออีกคันนึงจะเป็นรถเก๋งอีกคันนึงนะฮะก็ รอกันต่อไปครับกว่าจะได้เดินทางนัดกันออก 6:30 ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหตอนนี้ก็ 7:28 ส่วนจะกว่าจะได้ไป นานมาก นะฮะตอนนี้เราก็จะกำลังออกเดินทางนะฮะนี่ดู กำลังเตรียมของกันโอเคเราจะขึ้นรถแล้วเราก็จะถ่ายวิวสวยๆงามให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ โอเคไป โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ไร่ทองสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะมาพักกินข้าวแล้วก็ เราจะมา เที่ยว น่าจะมาเล่นน้ำมั้งครับไร่ทองสมบูรณ์นี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะ โอเคฮะนี่ก็คือบรรยากาศที่ไร่ทองสมบูรณ์นะครับเราก็ได้มาจอดรถข้างๆป่าเลยนะ เนี่ย แล้วเราก็อยู่นี่เลยเราจะเดินไปหาพวกพี่ๆเขาแล้วก็ น่าจะพักกินข้าวกันก่อนนะครับ ก็น่าจะได้ไปเล่นในนู่นแหละในสวนน้ำตรงนู้นน่ะแถวๆนั้นแหละโอเคไป นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปใน สวนสนุก
อ๋อเขาคือแตกสองฟังเลยเนี่ยเอา
หรือ เขาที่เขาเรียกว่า อะไรนี่แหละ ผมก็ลืมนะ ก็ อยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวเราจะเดิน
อะไรอะ
ทำการเดินเข้าไปข้างในกันนะ เพราะเราได้ซื้อตั๋วจองตั๋วกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป รอข้างในกันเลยนะครับผม
แม้แต่จะคิด
นี่นะฮะ ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารต่างๆนะฮะ ส่วนทางเข้าก็อยู่ทางนู้นเลยนะครับ ก็คนเยอะมาก นี่เลย ตอนนี้นะฮะ เราก็ได้ทำการต่อแถวขึ้น รถไฟคล้ายๆรถไฟนั่นแหละ ก็จะเป็นการตรวจคัดกรองโควิดก่อนนะฮะ ถ้ากางร่มเขาจะว่าไหมเนี่ย เต็มหัว โอ้โห โทรศัพท์เปียก เดี๋ยวขอเช็ดแป๊บนึง โอเคนะ อันนี้ก็จะคือตอนที่เราเข้ามานะบรรยากาศข้างในนะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ บ้าน เขาที่แบบว่าย้อนยุคนะฮะ ก็จะเป็นเหมือนกับพวก อะไรล่ะเขาเรียกอะไรนะ คาวบอย นี่ มันจะมีม้า2ตัวนะฮะ สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบของเก่านะฮะ พวก รถเก่าหรืออะไรเก่าๆนะฮะ ก็จะอยู่ทางนี้หมดเลยนะครับ โอเค ทางนี้ก็จะเป็น ร้านพวก ขายของหรือพวกร้านอาหารต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดนะครับ อ๋อ รองเท้าหลุดโอลิน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศร้านทองสมบูรณ์นะครับ คนก็เยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็จะเดินทางไปเลยนะฮะ ไปรอ ไปขึ้นขี่รถชมวิวนู่นนั่น หาจุดถ่ายรูปนะครับ นี่คือรถที่เราต้องขึ้นนะฮะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เลย แล้วก็กำลังจะเดิน ไป ขึ้นรถ ว่าเราจะอยู่ขบวนไหนหรือว่าเราจะได้เป็นรอบใหม่ ต้องได้นั่งหลังนั่นแหละพวกเรา หลังสุดเลยจ้ะ หลังสุดฮะหลังสุด จอง ให้พูดก็ได้ ทำการขึ้นรถไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็รอแค่รถออกแค่นั้นเองนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปจอดตรงไหนนะฮะ เห็นไหม <laughs> โอเค เราจะไป เราดูตอนรถออกกันนะครับ ไป นะตอนนี้รถก็กำลังออกนะครับเราก็จะไปดูสถานที่ถ่ายรูปกันฮะใช่ไหม <laughs> ต้องให้ความร่วมมือกับเรา แล้วก็กำลังไปนะฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเลยนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ถึงจุดที่ว่ามีเครื่องเล่นอะไรเยอะแยะแล้วนะครับ เราก็จะทำการลงแล้วก็จะไปดูว่ามีเครื่องเล่นอันไหนเป็น น่าสนุกบ้างนะฮะเราก็จะได้ไปดู
นะคะพอเรามาถึงที่เที่ยวเยอะๆนะคะ ก็จะมีร้านอาหารมีข้าวแกง
ใจนะคะ
นะคะ
เข้ามาแล้วนะคะเลือกเล่นกิจกรรมได้เลยนะคะ
มีส้มตำนะคะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกทานได้เลยนะคะ
หากสนใจนะคะโปรโมชั่นขนมสีดำค่ะถ้าท่านแจ้งเข้ามาแล้วนะคะ
ก็จะมีจุด แลกคูปอง
ส่วนท่านใดนะคะต้องการซื้อบัตรเพิ่มเติมนะคะที่ทาง
นะคะ เยอะแยะ เข้าไปข้างในนะจะมี
มีให้บริการแค่ 2 เท่านั้น
ที่เล่นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะของเล่นเยอะแยะสามารถแลกเล่นได้นะคะ
จุดแรกนะคะด้านในสถานีรถไฟฟ้านะคะหลังกระทรวงสีดำให้เล่น
โอเคค่ะ
โอเคครับ
จุดที่2นะคะอยู่ตรงรางลุ้นนะคะไม่มีเครื่องยนต์นะคะขับรุ้นลงไปแล้วนะคะจากถนนสายลุ้นค่ะกับนั่งกระเช้าฟรีค่ะ
นี่ก็จะคือ บอร์ดป้ายนะฮะว่ามีอะไรบ้าง ที่ว่าเราต้อง
ใช้บัตรท่านละ1 ใบเท่านั้นนะคะสำหรับกิจกรรมลุ้นนะคะ
รู้ก่อนที่เราจะไปเล่นนะฮะ ก็จะมีเยอะแยะครับ 17 รายการ
รอบลอยฟ้านะคะโรยตัวลงเขาขากลับนั่งกระเช้าฟรีเหมือนกัน
มี 17 กิจกรรมนะฮะ สายแบบ
กระเช้าลอยฟ้านะคะนั่งไปนั่งกลับใช้เวลา 14 นาทีค่ะ
โดยเฉพาะสายลุยอะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากชอบ ถ้าอยากเล่นก็สนใจก็มาได้นะฮะที่
รถดิฟนะคะสำหรับเด็กอายุ6ปีถึง10 ปีเท่านั้นที่เล่นได้นะคะ
ไร่ทองสมบูรณ์อยู่จังหวัดนครราชสีมานะฮะ
ATV นะคะขับขี่ในทุ่งหญ้าค่ะบัตร1ใบ
นี่เลยนะครับผม ก็ ทำการตกลงกันอยู่นะครับว่าจะเล่นเครื่องเล่นอันไหนดีนะฮะ มันก็มีเยอะแยะมากมายนะฮะเครื่องเล่นที่ว่าเราจะได้เล่นจะสามารถเลือกได้แค่หนึ่งอย่างนะฮะว่าเราจะเล่นอันไหนนะครับก็จะอยู่ตามบอร์ดนี้เลยนะฮะที่ผมถ่ายไว้ให้ดู นะครับก็จะประมาณนี้นะ ที่ว่าเครื่องเล่นอยู่นี่ ก็น่าจะมีเยอะอยู่นะครับ แล้วก็กำลังเดินไปเล่น เครื่องเล่นลูทนะฮะ นี่ก็จะเป็นกระเช้าลอยฟ้านะฮะ นี่เครื่องเล่นที่เราจะเล่นนะก็คือเครื่องนี้เลยนะครับ นี่รูทนะฮะ โอเคนี่ก็จะเป็น รถคันแบบนี้เลยนะครับ คนก็ไม่น่าจะเยอะหรอก
ค่ะเดี๋ยวนั่งแถวนี้ก่อนได้เลยนะคะ นั่งแล้วกำเบรกทั้งสองข้างนะคะ ขอด้านหน้าด้วยนะคะ นั่งแล้วกำเบรกทั้งสองข้างได้เลยนะคะ เดี๋ยวรถจะไหลนะคะ เต็มแล้วเริ่มแถวนี้เลยค่ะ เต็มแล้วมาเริ่มแถวใหม่ได้เลยนะคะ ระหว่างรอลูกค้าถ่ายรูปก่อนได้เลยนะคะขณะขับขี่เราไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ ถ้าถ่ายถ่ายตอนนี้ได้เลยนะคะ
โอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายรูป
นั่งแล้วกำเบรกไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรถจะไหล
หลังจากที่เราเล่นรูทเสร็จเรียบร้อยนะฮะสนุกไหมอลินสนุกไหม สนุกไหม ม่วนป่ะพ่อ <laughs> มาดิตอนนี้เราก็กำลังต่อแถวขึ้นกระเช้านะฮะ
ขณะนี้เรากำลังทำอะไรคะ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นกระเช้าครับขึ้นกระเช้าเพื่อกลับขึ้นไปด้านบนนะฮะ
ดูบรรยากาศนะคะ
เราก็เล่นเครื่องเล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็กำลังจะกลับไปกินข้าวแล้วก็จะกลับไปที่พัก
เดี๋ยวเรายังไม่ถ่ายรูป เรากำลังจะไปถ่ายรูปที่ต้นไม้รูปหัวใจ
โอเคเรากำลังจะไปถ่ายรูปที่ต้นไม้รูปหัวใจนะฮะ ตอนนี้เราก็ลงมาจากรถที่เราขึ้นมานะฮะเราก็จะไป ถ่ายรูปกับต้นไม้รูปหัวใจนะฮะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับมันก็จะอยู่ไกลนู่นเลยตรงนั้นเลยนะฮะโอเค เนี่ยตอนนี้เรากำลังไปที่ บ้านพัก หาห้องพักครับตอนนี้จองมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องพักกันเลยฮะว่ามันจะอยู่ไกลหรือเปล่า นะครับขอขับรถก่อน วินหัว โอเคนะฮะเราก็ได้มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดิครับ โอ้โห โคตรสวย นี่ทีเด็ดของเราก็คือนี่เลย นี่ สระน้ำ มีสระน้ำด้วยนะท่านผู้ชม ดูดิ เชเคโคตรคุ้มแบบ 1,200 21 คน ต้องใช้คุ้มแล้วแหละ ต้องใช้คุ้มแล้วแหละ 1,200 อ่ะเนี่ย โอ้โห แดดส่องตา เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ที่บ้าน โอเค ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอมาฮาน่าอาโบน่าครับ
<laughs> เย้ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ตอนนี้
อ่า
<laughs>
BN2 ภูวิลล่าเขาใหญ่โอฮาน่าครับผม คือโอฮาน่า
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภูมิล่านะครับ เป็น
เนี่ยอ่านเลยครับอยู่ที่นี่ครับ
นี่นะฮะ สำหรับใครอยากมาเช่ามาเที่ยวก็นี่ครับ เบอร์ติดต่อนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์บ้านกันนะครับ ใช่ไหม
แต่ห้าสอง ไม่เรียนแล้วเนี่ย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ บ้านภูวิลล่า วันนี้เราไปพาไปทัวร์บ้านที่เราเช่ามาฮะไปเลยไป นี่นะฮะเป็นเบอร์โทรติดต่อนะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเช่าบ้านหรือมาเที่ยวกับครอบครัวนะฮะบ้านนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าสามชั้น7ห้องนอนนะฮะแต่ไม่รู้กี่ห้องน้ำยังไม่ได้ไปดู ไปเลยเราพากันไปทัวร์กัน ตรงนี้ก็จะเป็น โซนพอเรามาถึงใช่ไหมครับ เราก็จะได้รองเท้าเปลี่ยน คนละคู่ แล้วเราก็เอารองเท้าเดิมเรามาเก็บไว้ตรงนี้ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดู ชั้นแรกก่อนเลย ชั้นแรกมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนไว้ นอนเล่นแล้วก็นั่งเล่นปกติ แล้วก็จะมีสระน้ำ สระน้ำมันก็จะไล่ระดับ จาก ต่ำไปลึกนะฮะ แล้วก็จะมีสระว่ายแล้วก็จะมีสไลเดอร์ มีเป็ดน้อยให้เล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปก็ได้ แล้วก็นั่งถ่ายรูปอะไรกันอย่างนี้ก็ได้ มาแล้วห้องแรก ห้องแรกของเราก็จะเป็นห้องครัวนะฮะ นี่มีแม่บ้านทำกับข้าวให้เรากินนะครับ
คุณแม่ค่ะลูกไม่ใช่แม่บ้านค่ะลูก
คุณแม่ครับคุณแม่
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คุณแม่แม่ค่ะลูก
นะ คุณแม่คุณแม่น่ารักสวยๆทั้งนั้นเลย
เปิดห้องแต่ละห้องเลยค่ะเปิดเลยค่ะ
เราจะไปชมห้องแรกกันนะครับ นี่จะเป็นห้องที่หนึ่งของใครไม่รู้เราก็มาสุ่มดู นี่ ห้องที่หนึ่งจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะ โล่งๆอันนี้ก็จะเป็น2คนนะฮะห้อง2คนมีมุม ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้เป็นกระจกมีทีวีนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำก็จะสวย มีไฟ2สีนะครับจะเป็นสีออกส้มๆแล้วก็สีขาว LED นะฮะห้องน้ำก็สวยหรูใช้ได้เลยนะครับโอเคเราจะไปชมห้องต่อไปนะฮะ อันนี้คือห้องที่หนึ่งไม่รู้ว่าใครนอนนะครับ น่าจะเป็น โอเคต่อไปห้องที่สองนะเป็นห้องแม่บุญ
ผู้ใดนะ
ประมาณนี้ ก็สวยงามเหมือนเดิมนะ แต่เข้าไปถ่ายเยอะไม่ได้เพราะว่าพ่อกำลังอยู่ไปต่อไปห้องต่อไปก็จะเป็นห้องของแม่ของผมเองนะฮะก็ นี่เลยมันก็จะ ใหญ่ นอนได้เยอะอยู่เตียงใหญ่เท่านี้ก็สามารถนอนได้เยอะนะครับเพราะว่าถ้ามีเด็กน้อยอยู่ด้วยก็นอนได้นะฮะก็หลอดไฟก็สวย ถือว่าเขาจัด เฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ย สวยงามมากเลยนะฮะ โอเคก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป ห้องชั้น2กันเลย โอเคต่อไปเราจะไปดูชั้นที่2กันเลยนะฮะมาตามผมมาเลย นี่ชั้น2ก็จะเป็น โซนเครื่องเล่นโต๊ะสนุกนะฮะแล้ว นี่ โอ้โห เกือบไป โอเคฮะต่อไปจะมารีวิวห้องที่5กันนะฮะเป็นห้องของอ้อมนั่นเอง เลย แอร์เย็นมากเลยนะห้องนี้ก็จะนอนได้4คนนะฮะสำหรับผู้ใหญ่นะแต่ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ มานอนด้วยก็ได้นะถือว่านอนได้เยอะอยู่ ก็มีทีวีมีแอร์ไฟก็สวยเหมือนเดิมนะฮะอยู่นี่เขาออกแบบเฟอร์นิเจอร์ที่แบบ สวยงามนะให้เรา นี่ ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำก็จะเหมือนกันเกือบทุกห้องน่าจะเหมือนกันทุกห้องนะครับก็ สวยงามเหมือนเดิมนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องร้องเพลงกันเห็นพี่เขาร้องเพลงอยู่เราไปดูห้องร้องเพลงกันไป โอเคนะอันนี้ห้องนี้ก็เป็นห้องร้องเพลงนะฮะ สำหรับใครที่แบบ สายศิลปิน อันนี้ก็จะเป็นประตู อัตโนมัตินะ เราเปิดเพื่อแล้วมันก็จะกลับเองนี่เลยนะฮะ เราเข้าไปดูกันเลย เราจะไปดูห้องต่อไป นี่ถ้าใครนอนห้องนี้นะบอกเลยไม่นอน เพราะว่าอะไร เขาเปิดเพลง นี่จะเป็นห้องพี่ปุ๊กนะฮะ ก็เหมือนเดิม ออกแบบเฟอร์นิเจอร์เหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันข้างล่างเลยไป โอเคฮะเราก็จะไปดูชั้นสุดท้ายชั้นที่ผม นอนเองนะฮะ ก็กับพวกพี่ๆอีก เยอะอยู่นะฮะก็จะเป็นชั้นสุดท้ายนะครับชั้น3ก็ถ้าข้างล่างมีแบบ หญ้ามีต้นไม้อะไรเยอะแยะเนี่ยก็วิวก็สวยนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ชั้น3ก็จะนอนได้เยอะ เยอะพอสมควรนะครับตอนนี้ นี่ก็จะเป็นห้องของ พี่ๆ แล้วก็ป้านุนะฮะก็นอนได้เยอะอยู่ก็เหมือนเดิม เราสามารถเปิดผ้าม่านนี้ดูวิวข้างนอกได้แล้วก็ สองฝั่งตรงนี้นะฮะมีแอร์เย็น ไฟสวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ห้องสุดท้ายเป็นห้องของผมเองนะจะอยู่ถัดไปนี่เลย แต่ว่าชั้นนี้จะเป็น ห้องน้ำ ในตัว ก็ นี่เลยแต่ว่าจะออกแบบกระเบื้องคนละลายเลยนะ ลายนี้ก็จะสวยงามไม่แพ้กัน นี่เลย โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนของผมเองไป โอเคฮะตอนนี้ก็เข้าสู่ห้องสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ก็เป็นห้อง สำหรับ2คน หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ถ้าเป็นเด็กน้อยนะฮะก็เป็นห้องผมกับพี่พีนะครับไฟก็สวยงามผ้าม่านก็มีไว้สำหรับ อันนี้ก็จะเป็น ทีวีแล้วก็แอร์เย็นเหมือนเดิมแอร์อยู่นี่เย็นมากบอกเลย แล้วก็จะมีนี่มีภาพวาด ไม่ใช่ภาพวาดเหมือนเขาทำเองอะ แบบ เอาสีมาโปะ นะฮะก็จะมีวิวข้างนอกอย่างนี้เลยนี่จะเป็นหัวเตียง นี่ แล้วก็เปิดออกไปดูวิวข้างนอกตอนเช้านะฮะแดดแรง โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครสนใจหรือใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้สามารถคลิกที่ลิงก์ ใต้คลิปได้เลยนะฮะก็อยู่นี่คือภูมิล่านะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย